สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random นะคะ ดวงความรักเนาะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุไฟนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ พลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะ มนต้องบอกก่อนนะว่าเป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ เพื่อนๆสามารถรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะ ไม่ต้องเก็บไปคิดมากนะคะ พลังงานตัวตนของคุณในช่วงเวลานี้นะคะ มนขอเปิดตัว Oracle Card นิดนึงนะ รู้สึกเหมือนตัวคุณอาจจะอยากออกจากสถานการณ์บางอย่างไหม เหมือนแบบอยากออกห่างกับบางสถานการณ์ที่เรารู้สึกว่าเราไม่สบายใจ เราเป็นกังวลใจ หรือเป็นสถานการณ์ที่เรารู้สึกว่าเออไม่รู้ว่ามันจะมาในทิศทางไหนหรือยังไงดี เราต้องรับมือกับสิ่งต่างๆเหล่านี้ยังไงนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานในรูปแบบของการที่คุณซื่อสัตย์กับการเป็นตัวเองอะ เออ เป็นตัวของตัวเอง มีความรู้สึกว่าคุณ คุณให้ความสำคัญกับการเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น แล้วก็ได้กลับมาเป็นตัวเองมากขึ้น คือคุณอยากออกจากสถานการณ์บางอย่างที่มันดึงตัวตนของคุณออกไปด้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าพลังงานนะคะ ของชาวธาตุไฟเนี่ยจะเป็นอย่างไรเนาะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ พลังงานตัวตนของคุณในช่วงเวลานี้นะคะ พลังงานภาพรวมนะคะ เพื่อนๆ Page of Swords นะคะ ราชาถือไม้เท้า Six of Cups นะคะ แล้วก็มีพลังงานอัศวินถือถ้วยเนาะ ภาพรวมบรรยากาศในเรื่องราวของความรักความสำคัญนะคะ เอ่อ ความรักความสัมพันธ์เนาะว่าทิศทางเป็นยังไง มนว่าในช่วงเวลานี้มีชาวธาตุไฟหลายๆคนที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องเกี่ยวกับพลังงานเก่าๆนะคะ พลังงานมีขึ้น Six of Cups มาด้วย มีพลังงานที่เป็นอะไรเก่าๆวนเวียนเกี่ยวกับเรื่องราวความรู้สึกของคุณนะคะ บางคนอาจจะได้กลับไปในสถานที่บ้านเกิดถิ่นฐานบ้านเกิดเดิม หรือว่าแนวทางการแบบว่าที่คุณได้เจอได้เจอกับสถานการณ์ในชีวิตประจำวันเนี่ย มันวนเวียนให้คุณได้นึกถึงสถานการณ์เก่าๆเนาะ มนไม่ได้มองว่าเป็นเหตุการณ์ที่เอ่อไม่โอเคนะคะ มนว่าจะเป็นในแง่มุมของความทรงจำดีๆที่มันผุดขึ้นมามากกว่าในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ ทีนี้ทิศทางพลังงานก็คือโอกาสนะคะ ที่คุณจะกำลังส่องหรือว่าประเมินดูเรื่องราวต่างๆอยู่เนาะ เป็นทิศทางของคนที่คุณน่าจะได้มีใครเข้ามาเหมือนกันนะ ในการที่จะอยากทำความรู้จักมี passion ไปกันต่อกับคุณ หรือว่าอยากมีโมเมนต์ มีช่วงเวลาดีๆร่วมกันกับคุณนะคะ ถ้าสำหรับใครที่กำลังมีใครที่เข้ามาเนี่ย มนมองว่าน่าจะได้มีช่วงเวลา ที่คุณได้ใช้ร่วมกันแบบออกเดท กินข้าว ดูหนัง ฟังเพลง หรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเป็นแบบกิจกรรมที่ได้ใช้เวลาร่วมกัน แล้วก็มองว่ามีการส่อง มีการประเมินดูสิ่งต่างๆอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ ถ้าสำหรับชาวธาตุไฟเองอะ มองไปถึงในเรื่องของความมั่นคง มองไปถึงในเรื่องของการงาน มนว่าก็อยู่ใน step ที่คุณรู้สึกว่าโอเคกับชีวิตของตัวเองในระดับหนึ่งใน step หนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นการที่พยายามกับเป้าหมายอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เพื่อที่จะได้ต่อยอดไปในจุดที่เรารู้สึกว่ามั่นคง มั่นใจกับการวางรากฐาน การใช้ชีวิตของตัวเองมากขึ้นนะคะ ในเวลานี้หลายคนโหยหาหรือว่าตั้งหน้าตั้งตากับความมั่นคงในชีวิต แล้วก็การมี passion กับเป้าหมายในสิ่งที่คุณวาง step ของคุณเอาไว้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานเพิ่มเติมในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ พลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ไพ่มีขึ้นเด็กถือไม้เท้านะคะ ขึ้นมาเนาะ มี Wheel Fortune ค่ะ มีพลังงานราชินีถือถ้วยนะคะ แล้วก็มีพลังงาน Hierophant นะคะ บางคนอาจจะอยู่ในจุดในสถานการณ์ที่พยายามอยากจะปล่อยวางกับปัญหาสถานการณ์ที่เจอที่เจอนะคะ คือเหมือนถ้ามีปัญหาอะไรที่หนักหน่วงอยู่ในความรู้สึก หนักหน่วงอยู่ในใจ มันว่าคุณอยากจะแบบปลดล็อกพลังงานอะไรเหล่านี้ให้เรารู้สึกว่าเป็นอิสระกับตัวเองมากยิ่งขึ้น มีพลังงานที่ดีขึ้น ปล่อยวางกับสิ่งต่างๆได้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของการที่รู้จักการแบบมีแนวทางที่ดีอะ เออ ในการคิด ในการตัดสินใจ มองแบบปัญหาใน ในโทนของการที่สงบมากกว่าการที่เราจะแบบคุกรุ่นพลังงานปัญหาให้มันขึ้นมาทำร้ายความรู้สึกนะคะ ทั้งตัวเราเองหรือคนรอบข้างเนาะ มนว่าคุณ คุณวางกับอะไรได้ดีขึ้นนะคะ ด้วยแนวความคิดหลายอย่าง เป็นช่วงเวลาที่คุณใจเย็นขึ้นด้วยกับการใช้ชีวิตหรือการจัดการบริหารจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ คือมองหาแนวทางออกหรือว่าหาข้อตกลงมากกว่าที่เราจะแบบเป็นการปะทะคารม หรือว่าเป็นการแบบพุ่งตรงอย่างเดียว แบบไม่สนใจสิ่งรอบข้าง มนว่าคุณจะมองหลายๆสิ่งหลายอย่างด้วยความประนีประนอมมากขึ้นนะคะ ทีนี้ทิศทางพลังงานเนี่ยมันเป็นการ passion การเริ่มต้นนะคะ อย่างที่บอกคือคุณน่าจะมองหาอะไรที่เป็นความมั่นคงในชีวิตเนาะ แล้วก็จุดเนี้ยน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่นำพาคุณไปสู่ passion ในเรื่องต่างๆนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะอยู่ในจุดของการเริ่มต้นการทำธุรกิจการงาน เริ่มต้นทำในสิ่งที่รู้สึกดี เริ่มต้นทำในสิ่งที่รู้สึกว่า เออ มัน มันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ก็ในชีวิตของชาวธาตุไฟนะ ชาวเมษสิงห์ธนูในช่วงเวลานี้นะคะ เป็นจังหวะเป็น timing ของคุณแล้ว มันมองว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณรอคอย แล้วมันจะกำลังมีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นทิศทางของ ความก้าวหน้าในชีวิต เป็นมิติของทิศทางที่เป็นพลัง พลังงานที่มันดีต่อใจประมาณนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยมีไพ่ขึ้น Queen of Cups ขึ้นมาด้วย มันว่าพื้นฐานพลังงานของตัวคุณ เป็นคนที่รู้จักในการให้นะคะ เป็นผู้ให้ เป็นคนที่ take action ในรูปแบบของการให้มาตลอดเลย เป็นคนที่จิตใจดี แล้วก็ค่อนข้างเป็นคนที่ sensitive นะคะ ในเรื่องราวหรือพลังงานความรู้สึกค่อนข้างเยอะ เป็นคนที่ห่วงใยคนอื่นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แสดงออกทางความรู้สึกได้อย่างชัดเจน ได้อย่างดี คือสมมุติว่าคุณรู้สึกยังไงห่วงใย หรือว่ามีความปรารถนาดีให้กับใครเนี่ย บอกเลยว่าคนคนนั้นเขาก็จะต้องรับรู้ได้ เพราะว่าคุณเป็นคนแสดงออกทางความรู้สึก แล้วก็ค่อนข้างที่จะอ่อนไหวทางอารมณ์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานเพิ่มเติมกันหน่อยว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ พลังงานนะคะในสเต็ปขั้นตอนต่อจากนี้นะ ใครนะคะที่เขาจะส่งข้อความหาคุณใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ค่ะ มาดูกันเลย คนที่จะส่งข้อความนะคะ หาชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ค่ะ ทีนี้เนี่ยไพ่ขึ้น เก้า เหรียญ The Devil นะคะ มี Queen of Coin ราชินีถือเหรียญ มีพลังงาน แปด ไม้เท้าขึ้นมานะคะ เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับมีการแบบ เอ่อ เขาคิดที่จะสื่อสารกับคุณอยู่แล้ว <chuckles> เออ มันต้องบอกแบบนี้ คือพลังงานเนี่ยขึ้นมายังไงก็เดี๋ยวจะมีการส่งข้อความ มีการติดต่อสื่อสารมา แปด ไม้เท้า คือหรือคุณจะได้อัปเดตเรื่องราวข่าวคราวของเขานะคะ เอ่อ ผ่านช่องทางใดช่องทางหนึ่งแหละ แต่คือรู้สึกว่ามันจะเป็นข่าวดีหรือเป็นข่าวสารที่คุณรอคอยอยู่ แล้วก็มันมองว่าเนี่ยแหละ เดี๋ยวคนคนนี้ตาม topic เลยจะมีการสื่อสารนะคะ ส่งข้อความ direct message หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเป็นช่องทางที่ทำให้คุณกับเขาได้มีการพูด มีการคุยกัน อาจจะเป็นช่องทางที่คุณใช้เป็นประจำก็ได้นะ คือมันจะมีการอัปเดตเรื่องราวของเขามาเนี่ยแหละ พลังงานของคนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ เอ่อ สามารถใช้ชีวิตได้ด้วยตัวเองคนเดียวได้ คือหมายความว่าไม่ได้ต้องการการ support จากคนรอบข้างนะคะ การดูแลต่างๆเนาะ เป็นแนวทางของคนที่ ดูแลตัวเองได้ เออ การงาน การเงิน การหางาน การทำงาน การหาเงินนี่ก็คือแบบค่อนข้างพึ่งพา พึ่งพิงตัวเองได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นลักษณะของพลังงาน Independent คนที่แฮปปี้ได้ มีความสุขได้ในแบบที่เป็นตัวของตัวเอง ในแบบที่ตัวเขาเป็น แล้วก็มีพลังงานความมั่นคงนะคะ เป็นคนที่ถ้ารู้สึกอะไรแล้วเนี่ย มนว่าเขาก็ค่อนข้างจดจ่อมั่นคงพอสมควรเลย พลังงานของคนคนนี้นะ มนรู้สึกว่าเขาค่อนข้างมีเสน่ห์ มีแรงดึงดูดนะ มันมีความพันผูกอะไรบางอย่างกับตัวคุณด้วยนะคะ สำหรับบางคนนะ คือจริงๆคนคนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นพลังงานของคนที่อยู่คนเดียวได้ อ่ะ ไม่ต้องมีคู่รัก ไม่ต้องมีคนรักก็ได้ คือเขาก็สามารถที่จะใช้ชีวิตดูแลตัวเองได้ดีเนาะ ในสเต็ปที่แบบจะเป็นไปหรือว่าควรจะเป็นนะคะ ทีนี้เนี่ยพลังงานที่ขึ้นมามันก็อยู่ในเวของการที่โอเค เขาได้ ได้มีเส้นทางเนาะในการที่จะ อ่า ถ้าเกิดว่าเจออีกหนึ่งเหรียญเนี่ย หรือโอกาสเนี่ยค่ะที่ขึ้นมาแล้วมันเป็นความมั่นคงได้ เป็นสเต็ปความสัมพันธ์ที่ต่อยอดไปได้ เป็นในรูปแบบที่เขา plan หรือว่าวางเป้าหมายเอาไว้ เขาก็พร้อมในการที่จะเปิดใจค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นความสัมพันธ์ หรือว่าโอกาสทางความรักที่มันไม่ได้แมทช์กับเขาอะ เหมือนว่าเขา เขาก็อยู่คนเดียวได้ประมาณนี้นะคะ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ ขอดูเกี่ยวกับพลังงานนะคะ เอ่อ ความรู้สึกเนาะของคนคนนี้นะคะ ที่เขากำลังจะมีการส่งข้อความเข้ามาหาชาวธาตุไฟเนี่ยใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้นะคะ ว่าพลังงานความรู้สึกที่มีต่อคุณคืออะไร ไพ่มีขึ้นเจ็ดถ้วย ตามมาด้วยไพ่เดธ ตามมาด้วยห้าถ้วย เออ แล้วก็หนึ่งเหรียญ คือต้องบอกว่าคุณรู้จักเขาอยู่แล้วแหละ คงไม่ใช่แบบใหม่กริบเสียทีเดียวอะนะคะ ก็มองว่าคนคนนี้เป็นไปได้ถึงความสัมพันธ์เก่าๆได้ ความสัมพันธ์ที่เคยจบ เคยเจ็บ เคยแยกย้ายกันไป คือจบหรือว่าแยกย้ายห่างหายกันไปนะคะ ความรู้สึกที่มีเนี่ย เขามองคุณเป็นคนเก่าที่เขาอยากจะ rebirth หรือว่าอยากจะหยิบยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างให้กับตัวคุณ มองคุณเป็นโอกาสในชีวิตที่เข้ามาแล้วมันเป็นโอกาสจริงๆ หรือโอกาสที่เขาอยากจะคว้าเอาไว้ โอกาสที่เขาอยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะ มีพลังงานรูปแบบของโอกาสทางความรักที่ปรากฏขึ้นนะคะ ในที่นี้มนว่าเขาน่าจะมองคุณเป็นโอกาสทางความรัก โอกาสทางความรู้สึกที่เขาอยากจะใช้เวลาหรือให้คุณได้ประเมิน เขาได้ประเมินคุณ คุณได้ประเมินเขา ใช้เวลาในการเรียนรู้ นะคะ การให้โอกาสเขาได้มีโอกาส rebirth อีกครั้งหนึ่ง การฟื้นฟู การแบบฟื้นกลับขึ้นมาในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อันนี้สำหรับพลังงานคนเก่าๆนะ หรือว่าถ้าเป็นคนใหม่อ่ะ มนก็มองว่าอยากได้โอกาสทางความรักนะคะ อยากที่จะ ending กับปัญหาหรือสถานการณ์ที่มัน มันต้องมีการแบบเคลียร์พลังงานปัญหาระหว่างกันและกันนะ ทีนี้เนี่ยมองว่าอย่างห้าถ้วยขึ้นมานะคะ มีคนที่เขาเสียดาย อ่า รู้สึกว่าน่าจะตัดสินใจหรือทำสถานการณ์ปัญหาต่างๆ การตัดสินใจการแก้ปัญหาที่ผ่านมาก่อนหน้านี้น่าจะทำได้ดีกว่านี้ มันยังมีสถานการณ์บางอย่างที่ยังติดอยู่ในใจ กลัวความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้น เป็นพลังงานความเสียดายเสียใจประมาณนี้นะคะ ที่ขึ้นมา ก็มนคิดว่าน่าจะมีสถานการณ์อะไรที่ก่อนหน้านี้เป็นสถานการณ์ที่มันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดของเขานะคะ ประมาณนี้ก็เลยเกิดความรู้สึกอะไรประมาณนี้ขึ้นมาเนาะ อ่ะ หรือว่าถ้าเป็นคนใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ ที่เขาจะติดต่อสื่อสารมาก็มองว่าเป็นคนที่เขารู้สึกไม่อยากพลาดโอกาสนี้นะคะ โอกาสทางความรักนี้น่ะ โอกาสของคุณเนี่ย ถ้าพลาดแล้วต้องเสียดายเสียใจสุดๆแน่เลยนะคะ อืม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่า topic นะคะ หรือว่าหัวข้ออะไรนะคะ ที่จะมีการสื่อสารนะคะ มาถึงชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เราจะไปดูหัวข้อของการสื่อสารมากันว่าเขาจะมาพูดมาคุยกับคุณเนี่ย ส่งข้อความทักหาชาวธาตุไฟด้วยเรื่องของอะไรคะมีพลังงานราชินีถือเหรียญ เก้าไม้เท้านะคะ พลังงานราชาถือเหรียญ มีทั้งราชินีแล้วก็ราชาถือเหรียญเลยนะ อือ เก้าไม้เท้า อัศวินถือไม้ อ่า ขออภัยค่ะ ราชินีถือไม้เท้า แล้วก็สองดาบเนาะ เป็นพลังงานประมาณนี้นะคะรูปแบบในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ทิศทาง พลังงาน โอกาส นะคะ การแบบอยู่ในสถานการณ์ของทางเลือก การที่จะต้องตัดสินใจ การที่จะได้มีแง่มุมอะไรที่มันเป็นการเรียนรู้ การ learning นะคะ คือเรารู้สึกว่า topic ที่จะมาพูดมาคุยน่าจะให้โอกาสให้ทางเลือกกับชาวธาตุไฟ ในการที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่าง แล้วทำให้คุณเองรู้สึกว่าลังเลในความรู้สึกนะคะ เขาจะมาพูดมาทักมาทายด้วยความสม่ำเสมอมากขึ้น อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันได้ขยับไปต่อในเวที่รู้สึกว่ามันมี passion ระหว่างกันและกัน บางคนอาจจะหยิบยกในเรื่องของการงาน หยิบยกในเรื่องของเรื่องที่เขาไปมองไปส่องคุณนะคะ ผ่านหน้า ไอ จี หน้า Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่คือผ่านช่องทางต่างๆ แล้วก็หยิบยกขึ้นมาพูดมาคุยกับคุณในประเด็นเหล่านี้เนาะว่าอะไรนะคะ คือทิศทางอะไรคือการเปลี่ยนแปลงของคุณในเวลานี้คุณสนใจเรื่องนี้เหรอ หรือมีเรื่องอะไรที่คุณให้ความสนใจ passion กับสิ่งต่างๆเหล่านั้นน่ะ ก็จะได้มาหยิบยกมาคุยกัน ก็คือไปดูคุณตามหน้าฟีดอะแหละ เออ ประมาณนี้นะ ใน topic ที่เขาจะมาพูดมาคุยให้โอกาสให้ทางเลือกให้คุณได้มีโอกาสในการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งอะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าทิศทางความรู้สึกของคุณเนาะ ถ้าเขาเข้ามาพูดมาคุยนะคะ เกี่ยวกับประเด็น topic ต่างๆแล้ว ความรู้สึกของชาวธาตุไฟเองอะ คุณจะรู้สึกยังไงบ้างนะคะ ไพ่ขึ้นไพ่ Death ขึ้นมานะ ราชาถือดาบ ราชาถือไม้เท้า สี่ดาบ แล้วก็มีพลังงาน สิบ ดาบขึ้นมานะคะ เป็นโอกาส เป็นพลังงานของการที่ขออภัยนะคะ สิบไม้เท้า เป็นโอกาส เป็นพลังงานนะคะ ของการที่คุณเองจะรู้สึกว่า เออ โอเค ตัดสินใจได้ละ คือรับรู้ว่า เอ้ย เป้าหมายของตัวเราคืออะไร และเราควรที่จะต้องมีแนวทางในการตัดสินใจให้กับตัวเองไปในทิศทางไหนนะคะ ปัญหาอะไรบางอย่างถ้ามีนะคะ มนว่าคุณจะจบกับปัญหานั้นได้ คุณจะ ending กับปัญหานั้น แล้วก็มี passion มีพลังงานในการที่แบบจะขยับเขยื้อนตัว มี passion ในมุมมองของการไปต่อ มีการได้เบรก พักกายพักใจ ฟื้นฟูความรู้สึก แล้วก็เป็นพลังงานของการได้ลุยอะ พยายามกับแง่มุมต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ พลังงาน สิบ ไม้เท้าเนี่ยเนาะ เป็นความพยายาม ความมุ่งมั่น ความตั้งใจที่เรารู้สึกว่าคุณ คุณรู้สึกว่า เออ ความสัมพันธ์นี้ถ้าจะไปต่อ อาจจะต้องใช้ความมุ่งมั่นตั้งใจจริงๆ ต้องใช้ความพยายามจริงๆนะคะ แล้วก็คุณไม่อยากรีบร้อน มันเหมือนกับคุณใช้เวลาในการได้นิ่ง ได้ฮีลจิตฮีลใจตัวเอง แต่คุณรับรู้เป้าหมายของตัวเองแล้วว่าเราจะเดินไปในทิศทางไหนเนาะ อ่า พอเขามีการติดต่อสื่อสารมาตัวคุณเองก็รับรู้ได้ มีการเตรียมความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ด้วยนะคะ ทีนี้มนขอดูหน่อยว่าคนคนนี้จะมีการ take action อะไรเพิ่มเติมมาถึงชาวธาตุไฟไหม เก้าเหรียญ The Emperor นะคะ Hierophant ก็มี The High Priestess นะคะ คนคนนี้เนี่ยนอกจากการส่งข้อความมาแล้วเนี่ย มนว่าก็จะมีการ take action ในรูปแบบที่ปล่อยวางกับปัญหาและอาจจะได้มาหาข้อตกลงบางอย่างร่วมกันนะคะ เอ่อ เขาก็จะทำอะไรที่มันแบบ เข้ามา แต่ตัวคุณก็ยังรู้สึกว่าเดา เดาใจเขายากอยู่นะคะ คือเขาทำอะไรที่แบบ take action ให้คุณจริง พยายามหรือว่าไปต่อในรูปแบบที่เขาเองก็อยู่บนพื้นฐานของการที่ไม่ทำร้ายตัวเอง อื่น เขาไม่ได้พยายามมากจนเกินพอดี หรือพยายามจนไม่เป็นตัวของตัวเอง ฉะนั้นเขาก็ยังเป็นตัวของตัวเองอยู่ แล้วก็มีทิศทางที่แบบ อยากจะทำให้คุณรู้สึกได้ว่า เออเนี่ย มาเพื่อได้ได้เคลียร์กันนะ มาเพื่อเป็นแนวทางว่าจะไปใน way ไหนดี แต่ว่าตัวเขาเองก็อาจจะไม่ได้แบบ พุ่งตรงหรือบอกเป้าหมายของตัวเขาเองให้กับคุณรู้ทั้งหมดอะ ประมาณนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวมนขอดูทิศทาง outcome ที่จะเกิดขึ้นนะคะ แนวโน้มเนาะในสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ มีเก้าเหรียญ ราชาถือไม้เท้า มีสามดาบ มีพลังงานเจ็ดไม้เท้า แล้วก็ไพ่เดท ถามว่าทิศทางพลังงานที่จะเกิดขึ้นเนาะในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ มนว่าเป็นการ rebirth บางสิ่งบางอย่าง เป็นการแบบพยายามอะในการที่จะ ไปต่อนะคะ แต่มันเหมือนมีจุดที่แบบต้องมีการให้อภัยกัน มีการปลดล็อกปัญหาพลังงานที่มันติดค้างอยู่ในใจนะคะ เพื่อที่จะรอการแบบได้เริ่มต้น มันต้องปลดล็อก ต้องมีการขอโทษ ต้องมีการ healing ความรู้สึก มันว่าใช้เวลาแล้วก็ใช้ความพยายามค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าจะเป็นใน step ที่จะไปกันต่อนะคะ แต่บน เอ่อ พื้นฐานเนี่ย ในทั้งสองคนเนี่ยก็ยังยึดมั่นกับการที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็มีความสุขในแบบของตัวเองก่อน คืออันเนี้ยมันเป็นผลพลอยได้นะคะ ก็รู้ รู้สึกว่ามันไม่ได้ซีเรียสมาก เพราะเราไม่ได้แบบไป โหยหาในเรื่องของความรักขนาดนั้นนะนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีลัคนาหรือราศีอะไรบ้างนะคะ ชาวเมษค่ะ กรกฎ กรกฎซ้ำนะ เมษซ้ำ เมถุน พิจิกนะคะ ประมาณนี้นะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ